สอง หนึ่ง แท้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  <laughs> วันนี้นะคะ วินดี้นะคะจะพาไปดูชุดเข้าใหม่นั่นเอง เรียกง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆเลยเราจะเรียกคำว่ากล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี นะคะ เพราะว่าเจ้าชุดเนี่ยมันจะเป็นเซตกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี นั่นเอง ก็กดไปดูที่ช็อปนะคะตรงนี้ นี่เลย มันจะอยู่ที่อันแรกเลยน่าแนะนำนะคะตรงนี้ กดมานี่ ก็กดไปดูอันที่สองก็ได้เนาะ มันจะอยู่ในคำว่าฟรีเหมือนกัน แต่อันนี้นะคะจะเขียนคำว่าลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จาก หนึ่งพันห้าร้อย ยู ซี นะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี เท่านั้น ชุดรอบนี้นะคะ เป็นธีมเจ้าแมวเหมียว นี่ น่ารักไหมล่ะ ก็ไม่รอช้านะคะตรงนี้ ความน่ารักสดใสขนาดนี้ก็ต้องจัดเอาไว้แล้วเลยเรียบร้อย อ้อ เราต้องกดอันนี้ด้วย นี่ วันละครั้ง และเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ มันก็จะมีกิจกรรมมีภารกิจให้เราทำเกี่ยวกับชุดนี้ด้วยนะคะ เลื่อนป้ายโฆษณาเลื่อนๆเนี่ย นี่อยู่ไหนนะ นี่ไง เลื่อนหาคำว่า Exclusive ค่ะ เห็นไหมที่เป็นชุดหนามๆอ่ะ กดเข้าไป ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ให้เราทำ เอ่อ เควสนะคะ ทำกิจกรรมภารกิจอะไรประมาณนี้ เพื่อเอาคูปองจากตรงนี้นะคะ มาแลกเนาะ ทีนี้นะคะก็จะมี quest นะคะ ให้เราทำตามเนาะในการใส่เจ้าชุดเมื่อกี้ที่เราซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู ซี เนี่ยมาทำตาม quest ในนี้นะคะ เราก็จะได้คูปองเนี่ยมาสุ่มในหน้านี้อีกทีนึงเนาะในส่วนของภารกิจนะคะ ไม่ยากนะคะตรงนี้ นี่เลย แค่เล่นห้าเกมนะคะ โดยการใส่ชุดเจ้าเหมียวล่าเริงเนี่ย อ่า แล้วก็มีการกำจัดศัตรูสิบคนในการใส่ชุดเจ้าเหมียวล่าเริง แล้วก็เล่นห้าเกมนะคะ มีรวมทีมกับเล่นเฉยๆนะคะทุกคน อ่านดีๆเนาะ แล้วก็มีแชร์ นี่ไม่ยากเลยนะคะ ในส่วนของภารกิจให้ทำในเกี่ยวกับการใส่ชุดเจ้าเหมียวล่าเริงตรงนี้ เราจะได้คูปองมาสุ่มนี่ มีหมวก โอ้โห ธีมทุเรียน ช่วงนี้ก็น่าทุเรียนเหมือนกันนะเนี่ย อืม อ่า แล้วก็อีกนิดนึงนะคะตรงนี้ นี่เลย อืม เติมเงิน เติม ยู ซี นะคะ เติม ยู ซี ตามที่กำหนดเนาะ ก็จะได้รับของตามที่กำหนดเช่นกัน อย่างเช่นทางด้านของ หกสิบ ยู ซี เนี่ยจะได้ทางด้านของคูปองกล่องพรีเมียมนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยู ซี เนี่ยก็จะได้เจ้าชุดนี้นั่นเอง อันนี้ได้ฟรีนะคะ เพียงค่าเติม ยู ซี ครบตามที่กำหนดเท่านั้นเองชอบอะชุดน่ารักมากๆเลยอะทุกคน ว้าว อุ๊ย เดี๋ยวเราแวะกดกล่องเกลือกันสักหน่อยละกันเนาะ กล่องคลาสสิกนั่นเอง นี่นะคะ กล่องคลาสสิกมีให้เรากดขอพรด้วยนะคะทุกคน เราอยากได้อะไรมากๆเนี่ยเรามีโอกาสจะได้สิ่งนั้นมากขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยการกดขอพรแล้วก็กดเลือก อันที่เราต้องการ นี่ นี่อยากกดขอพรแล้วก็กด เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งไปนะคะตรงนี้ ก็เลเวลขอพรนะคะ ก็จะ สิบ กล่องนะคะ ก็จะขึ้นหนึ่งขีดเนาะ นี่กดไปแล้วนะคะ สิบ ใบ ก็เดี๋ยวเราจะมากดเพิ่มดูกันนะคะว่ามันจะขึ้นอีกขีดไหมโอ้ย มีทุกอย่างแล้วว่า อ้าว ทำไมไม่เพิ่มอ่ะ คุณหลอกดาวว่าแต้มขอพรมันไม่เพิ่มมาทุกคน ง้ำง้ำ ได้ของเกลือด้วย แต่ชุดก็น่ารักนะเนี่ย ดูสิไปพอแล้ว เราเปิดกล่องเกลือโชว์พอแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย